หญิงสาวผู้มีนิสัยอ่อนโยนและดูขี้อายนี้ เหมือนจะใช้เวลาทั้งชีวิตในการยอมจำนน แต่เพื่อปกป้องลูกของตัวเอง ในวาระสุดท้ายของชีวิต เธอได้ทำการตอบโต้คนร้ายอย่างรุนแรงที่สุด สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือ สำนักสืบลับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องราวของคดีฆาตกรรม จูลี่เจนเซน ที่เพิ่งจะจบลงไปเมื่อไม่นานมานี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่เมืองเพรเซนแพรี ในรัฐวิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา หญิงคนหนึ่งได้ใช้มือที่สั่นเทา เปิดประตูบ้านของตัวเอง แล้วก้าวออกไป อากาศอันหนาวเหน็บของฤดูหนาวภายนอก ทำให้เธอหนาวสั่น จนไม่สามารถควบคุมได้ หลังจากยืนอยู่หน้าบ้านของตัวเองสักพัก เธอก็ดูเหมือนจะตัดสินใจแน่วแน่ แล้วรีบก้าวเท้าข้ามถนน ไปยังบ้านของเพื่อนบ้าน ที่มีนามสกุลว่าวอย เมื่อเธอเคาะประตู และประตูถูกเปิดออก เธอกล่าวว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับฉัน ฉันขอร้องให้พวกคุณ ช่วยเอาจดหมายฉบับนี้ไปให้ตำรวจด้วย พร้อมกับหยิบซองจดหมายออกมาจากกระเป๋า และมอบให้กับเจ้าของบ้าน จากนั้นเธอก็หันหลังจากไป ท่ามกลางสายตาประหลาดใจของคู่สามีภรรยาวอย หญิงวัย สี่สิบ ปี ที่มีพฤติกรรมและท่าทางที่ดูแปลกคนนี้ ชื่อว่าจูลี่เจนเซ่น ใบหน้าของเธอซีดเซียว แววตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง สิ่งเหล่านี้บ่งบอกว่า เธอกำลังเผชิญกับความทุกข์ทรมาน และความเจ็บปวดอย่างใหญ่หลวง สภาพที่โทรมและแก่ลงอย่างเห็นได้ชัดนี้ ทำให้เธอดูต่างไปจากตัวเธอเมื่อสิบกว่าปีก่อน ราวกับเป็นคนละคน ในสมัยที่ยังเป็นนักศึกษา จูลี่ถือได้ว่าเป็นดาวของมหาวิทยาลัยเลยทีเดียว เธอมาจากครอบครัวที่ร่ำรวย มีใบหน้าที่สวยงามและโดดเด่น มีผมสั้นสีทองเป็นประกาย ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็เป็นจุดสนใจของทุกคน เมื่อเปรียบเทียบกับเธอแล้ว นักศึกษาชายที่ชื่อว่ามาร์ค เจนเซ่น ดูด้อยกว่ามาก เพราะมาจากครอบครัวที่ยากจน มาร์คต้องพึ่งพางานพาร์ทไทม์หลายงาน และยังต้องค้าขายสินค้าต่างๆ เพื่อหาเงินมาจ่ายค่าเล่าเรียน นอกจากนี้ เขายังมักถูกเพื่อนร่วมชั้นล้อเลียนเรื่องรูปหน้าของเขาอยู่บ่อยๆด้วย แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลหรือโอกาสอะไรที่ไม่อาจรู้ได้ สุดท้าย จูลี่กับมาร์คก็ได้มาคบหาและสร้างครอบครัวร่วมกัน การแต่งงานที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ทำให้จูลี่ล้มเลิกความฝันที่จะเป็นพยาบาล และตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัยก่อนเวลา เพื่อมาเป็นแม่บ้านเต็มเวลา ส่วนมาร์คหลังจากที่ได้รับปริญญาด้านการเงินแล้ว เขาก็กลายเป็นนายหน้าซื้อขายหุ้นที่ประสบความสำเร็จ และกลายเป็นเสาหลักทางการเงินของครอบครัว ไม่นานหลังจากนั้น ทั้งคู่ก็ได้ซื้อบ้าน และตั้งรกรากในเมืองเพรเซนแพรีที่เงียบสงบแห่งนี้ ในปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ลูกชายคนโตชื่อเดวิดก็ได้ลืมตาดูโลก แต่การมาถึงของชีวิตใหม่ กลับไม่ได้ทำให้ครอบครัวมีความสุขตามที่ควรจะเป็น มาร์คดูเหมือนจะเบื่อหน่ายกับชีวิตครอบครัวแบบนี้ เขาเริ่มกลายเป็นคนที่เย็นชา และไม่มีความรู้สึกเหมือนหุ่นยนต์ เขาใช้ความเงียบและท่าทีเฉยเมย เป็นการทำร้ายทางจิตใจต่อจูลี่ภรรยาของเขา สำหรับจูลี่ การเปลี่ยนแปลงของสามีทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดมาก ต้องเข้าใจว่าเธอละทิ้งความฝันและอาชีพของตัวเอง รวมถึงละทิ้งกลุ่มเพื่อนฝูง มาเป็นแม่บ้านเต็มเวลาเพื่อมาร์คและครอบครัว แต่ตอนนี้เมื่อเธอต้องเผชิญหน้ากับมาร์คที่กลายเป็นคนแปลกหน้า เธอรู้สึกว่าบางทีเธอควรจะตัดสินใจจบความสัมพันธ์นี้ ในขณะที่เธอยังมีโอกาสและยังสาวอยู่ ในระหว่างที่ทำงานพาร์ทไทม์ จูลี่ได้พบกับชายคนหนึ่ง และกลายเป็นแฟนกัน เธอตัดสินใจขอหย่ากับมาร์ค แต่มาร์คกลับยืนกรานว่าเขาจะไม่มีวันยอมหย่า และเขาจะไม่ยอมเสียสิทธิ์ในการดูแลลูกชายไปอย่างเด็ดขาด เนื่องจากไม่อยากเสี่ยงที่จะสูญเสียสิทธิ์ในการดูแลลูกชาย สุดท้าย จูลี่จึงตัดสินใจยกเลิกความคิดที่จะหย่า เธอยังยุติความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มคนนั้น และกลับมาอยู่กับครอบครัว จนกระทั่งในอีกไม่กี่ปีต่อมา จูลี่ก็ได้คลอดลูกชายคนที่สอง ชื่อดัก สรุปแล้วสำหรับคนภายนอกที่มองเข้ามา ดูเหมือนว่าหลังจากผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปได้ คู่สามีภรรยาคู่นี้ ต่างก็ได้ตระหนักถึงปัญหาของตัวเอง และได้ทำการปรับปรุงแก้ไข จนกลายเป็นคู่รักที่รักกันมากขึ้น แต่จริงๆแล้ว มีเพียงจูลี่และเพื่อนสนิทไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ว่า ชีวิตของเธอตอนนี้ได้ตกอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่นขึ้นมาได้อีก มาร์คเป็นคนที่ใจร้าย และเจ้าคิดเจ้าแค้นมาก แม้ภายนอกเขาจะดูเหมือนกลับมาเป็นสามีที่ใจดีและอ่อนโยนเหมือนเดิม แต่เบื้องหลังเขาไม่เคยหยุดที่จะแก้แค้นภรรยาเลย ไม่นานหลังจากนั้น จูลี่ก็เริ่มพบซองจดหมายที่มีชื่อของเธอเขียนอยู่ในกล่องจดหมาย ใต้ประตู หรือแม้แต่ใต้กระถางต้นไม้ในสวน ในซองจดหมายนั้นมักจะมีรูปภาพลามกอนาจารที่โจ่งแจ้งมาก และผู้หญิงในภาพก็ดูเหมือนจูลี่อย่างน่าประหลาด นอกจากนั้น จูลี่ยังมักจะได้รับโทรศัพท์แปลกๆ ผู้ที่โทรมาจะใช้เสียงที่ผ่านการปรับแต่งมาแล้ว ด่าทอเธออย่างรุนแรงก่อนจะวางสายไป การก่อกวนที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนี้ ได้สร้างความทรมานทางจิตใจอย่างมหาศาลให้กับจูลี่ เธอเคยสงสัยว่านี่อาจเป็นฝีมือของชายที่เคยเป็นแฟนชั่วคราวของเธอ แต่เมื่อเธอรู้ว่าชายคนนั้นได้ย้ายไปอยู่อีกรัฐนานแล้ว ข้อสงสัยนี้ก็หายไป สุดท้าย จูลี่ตัดสินใจจ้างนักสืบเอกชน เพื่อตามหาความจริง หลังจากการสืบสวนอยู่สักพัก นักสืบคนนี้ได้เขียนในรายงานว่า แม้จะไม่มีหลักฐานแน่ชัด แต่เขามั่นใจมากว่าการก่อกวนทางจดหมายและโทรศัพท์ทั้งหมดนั้นมาจากมาร์ค สามีของจูลี่ นี่คือการแก้แค้นของมาร์ค ที่จูลี่เคยคิดจะทิ้งเขาไป เมื่อเห็นรายงานนี้ จูลี่ฉีกมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และบอกว่าเธอไม่เชื่อเลยสักนิด แต่ในที่ที่ไม่มีใครเห็น จูลี่ได้ร้องไห้กับเพื่อนสนิทหลายครั้ง โดยบอกว่าเธอรู้ว่ามาร์คมีความสุขที่ได้เห็นเธอค่อยๆเสียสติไปทีละน้อย แต่จูลี่รักลูกทั้งสองคนมาก จนทำให้การแต่งงานและครอบครัวนี้กลายเป็นกรงขังที่เธอไม่สามารถหลบหนีออกไปได้ และในเวลานั้น เธอเองก็ไม่รู้เลยว่า โชคชะตาที่โหดร้ายยิ่งกว่ากำลังจะมาถึงตัวเธอในไม่ช้า วันที่สองธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จูลี่รู้สึกไม่สบายอย่างกระทันหัน เมื่อไปพบแพทย์ประจำครอบครัว ก็ไม่พบสาเหตุที่แน่ชัด แพทย์จึงสั่งยาต้านซึมเศร้าที่เธอเคยใช้เป็นประจำ และยาบรรเทาปวดให้เธอกลับไปทานที่บ้าน ต่อมาในวันเดียวกันนั้นเอง สามีของเธอ มาร์ค ได้ไปพบแพทย์อีกครั้ง บอกว่าภรรยาของเขาประสบปัญหานอนไม่หลับอย่างรุนแรง และขอยานอนหลับกลับไปเพิ่ม วันรุ่งขึ้น วันที่สามธันวาคม อาการของจูลี่ดูเหมือนจะแย่ลง จนเธอแทบลุกจากเตียงไม่ได้ มาร์คจึงส่งลูกชายทั้งสองคน ที่อายุแปดขวบและสามขวบไปโรงเรียน แล้วลางานจากบริษัท โดยให้เหตุผลว่าต้องอยู่บ้านเพื่อดูแลภรรยาที่ป่วยหนัก ต่อมา มาร์คบอกกับเจ้าหน้าที่สอบสวนว่า ในวันนั้น อาการป่วยของจูลี่แย่ลงเรื่อยๆ แต่เธอบอกว่าไม่อยากให้ลูกๆตกใจ จึงปฏิเสธที่จะไปโรงพยาบาล และไม่ยอมให้เรียกรถพยาบาล เวลาได้ล่วงเลยไปจนถึงช่วงบ่าย เมื่อมาร์คไปรับลูกทั้งสองคนกลับจากโรงเรียน เขาก็ตรงไปที่ห้องนอน ทันทีที่เขาออกมา เขาก็บอกกับลูกชายสองคน ที่กำลังจัดกระเป๋าอยู่ว่า ฟังนะ พ่อมีข่าวร้ายจะบอก แม่ของพวกลูกได้จากโลกนี้ไปแล้ว ผู้หญิงวัยกลางคนที่โดยปกติสุขภาพแข็งแรงดี จู่ๆกลับเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ตำรวจจึงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ รถตำรวจหลายคัน แทบจะพร้อมกับรถพยาบาลจึงมาถึงบ้านของจูลี่กับมาร์ค เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้กล้องวิดีโอบันทึกทุกรายละเอียดในห้อง รวมถึงยาที่เหลืออยู่บนโต๊ะข้างเตียง และร่างของจูลี่ที่นอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียง โดยไม่มีสัญญาณชีพแล้ว บนร่างกายของเธอไม่มีบาดแผลที่เห็นได้ชัดเจน และในห้องก็ไม่พบสิ่งของที่น่าสงสัยใดๆ ดังนั้นในตอนแรก ตำรวจจึงสันนิษฐานว่าการเสียชีวิตของจูลี่อาจเกิดจากปัจจัยทางธรรมชาติ และไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม ผลการตรวจสอบทางนิติเวชที่ตามมาก็ยืนยันว่า สาเหตุการเสียชีวิตของจูลี่คือการขาดอากาศหายใจ ซึ่งเป็นไปได้ว่าในขณะที่เธอกำลังทรมานจากความเจ็บปวด เธอได้พลิกตัวและกดหน้าลงไปในหมอน ทำให้ไม่สามารถพลิกตัวกลับมาได้อีก แต่ในขณะที่ตำรวจตั้งใจจะสรุปคดีนี้ว่าเป็นการเสียชีวิตตามธรรมชาติ พฤติกรรมของมาร์คกลับทำให้พวกเขาเริ่มสงสัย แทนที่จะเศร้าเสียใจต่อการจากไปของภรรยาที่อยู่ด้วยกันมา สิบสี่ ปี และมีลูกด้วยกันสองคน มาร์คกลับไม่แสดงอารมณ์เศร้าโศกใดเลย สองสามวันต่อมา ในงานศพของภรรยา เขายังหัวเราะพูดคุยอย่างสนุกสนานกับเพื่อนๆ ราวกับว่าคนที่นอนอยู่ในโลง ซึ่งห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตรนั้น เป็นแค่คนแปลกหน้าที่ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย โดยหลังงานศพ มาร์ครีบเก็บข้าวของส่วนตัวทั้งหมดของจูลี่ใส่กล่อง และทิ้งออกจากบ้าน ท่าทีที่ไร้ความรู้สึกนี้ทำให้เพื่อนฝูงและญาติๆของครอบครัว รู้สึกว่านี่มันเกินไปแล้วจริงๆ แน่นอนว่าแค่พฤติกรรมเหล่านี้ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ตำรวจเชื่อว่ามาร์คเป็นผู้ต้องสงสัยที่ทำร้ายภรรยาตัวเอง สิ่งที่ทำให้ตำรวจตัดสินใจเปิดการสืบสวนอย่างเต็มรูปแบบ คือหลักฐานสำคัญที่ได้จากครอบครัววอย ซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน นั่นก็คือซองจดหมายที่เราได้กล่าวถึงในตอนต้นของวิดีโอ ที่จูลี่ได้มอบให้กับเพื่อนบ้าน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หรือก็คือ สิบสอง วันก่อนที่เธอจะเสียชีวิต และได้กำชับกับพวกเขาว่า หากเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ขอให้มอบซองนี้ให้กับตำรวจ ในตอนนั้น ครอบครัววอยคิดเพียงว่า จูลี่อาจจะมีภาวะความเครียดอย่างรุนแรง ทำให้เกิดภาพหลอน หรือความคิดฟุ้งซ่าน แต่ไม่ถึงครึ่งเดือนต่อมา เธอกลับเสียชีวิตจริงๆ ด้วยความไม่สบายใจ ครอบครัววอยจึงมอบซองจดหมาย ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบการสืบสวน ภายในซองมีรูปถ่ายหนึ่งใบ และจดหมายที่เขียนด้วยลายมือหนึ่งฉบับ รูปถ่ายดูเหมือนจะเป็นรายการซื้อของ ซึ่งนอกจากของใช้ในชีวิตประจำวัน และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้ว ยังมีชื่อยาบางชนิด และอุปกรณ์เช่นเข็มฉีดยารวมอยู่ด้วย ในซองจดหมายที่เขียนด้วยลายมือนั้น จูลี่ได้เขียนถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพรสเซนแพรรี่ว่า ฉันถ่ายรูปนี้ไว้เมื่อไม่กี่วันก่อน และเขียนจดหมายฉบับนี้ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ฉันบังเอิญพบรายการซื้อของนี้ ในสมุดบันทึกงานของสามี ซึ่งก็คือมาร์ค ฉันไม่รู้ว่าเขาต้องซื้อของพวกนี้ไปทำอะไร แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน เขาคือผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่ง ความสัมพันธ์ในการแต่งงานของเราตลอดหลายปีมานี้ ได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ทั้งหมดที่เราทำ คือแค่รักษามารยาท เพื่อสร้างภาพว่าในบ้านมีความสงบสุขเรียบร้อยดีเท่านั้น ฉันรู้ว่ามาร์กยังคงโกรธแค้นเรื่องที่ฉันมีความสัมพันธ์ชั่วคราวกับผู้ชายอีกคนเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ตอนนี้เขาสนใจแค่เรื่องงาน ลูกทั้งสองคน และงานอดิเรกในการเล่นอินเทอร์เน็ตของเขา แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ฉันอยากให้ตำรวจรู้ว่า ฉันไม่สูบบุหรี่ และไม่ดื่มเหล้าอย่างหนัก แม่ของฉันเป็นคนติดเหล้า เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยเธอ ฉันจึงดื่มแอลกอฮอล์เพียงแค่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง แก้วเท่านั้น ซึ่งมาร์คพยายามโน้มน้าวให้ฉันดื่มมากกว่านี้เสมอ และชวนฉันดื่มกับเขาทุกคืน แต่ฉันก็ปฏิเสธทุกครั้ง ฉันรักลูกๆมาก และเพื่อลูกๆ ฉันจะไม่มีวันคิดสั้น หรือทำร้ายตัวเอง ฉันมักจะทานยาพารา กับวิตามินรวม และบางครั้งก็ทานยาที่ไม่ต้องสั่งโดยแพทย์เพื่อรักษาอาการหวัด ในบ้านยังมียาที่ใช้รักษาไมเกรน ซึ่งเป็นยาตามใบสั่งของแพทย์อยู่ด้วย สามีของฉัน มาร์ค กินยาพวกนี้มากกว่าฉันซะอีก ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นี่จะเป็นเพียงความวิตกกังวลที่เกินเหตุของฉันเอง และจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในอนาคต แต่พฤติกรรมของมาร์คทำให้ฉันรู้สึกสงสัยมาก และฉันกังวลว่าตัวเองจะตายจากไป โดยที่ยังไม่ได้คำตอบ แต่ฉันอยากจะอยู่เคียงข้างลูกๆ ฉันจึงจะไม่หนีออกจากบ้านหลังนี้ จากข้อความที่ปวดใจนี้ เราจะเห็นได้ว่าจูลี่ได้ล่วงรู้ถึงชะตากรรมของตัวเองแล้ว แต่เธอไม่สามารถหนีไปไหนได้ เพราะต้องการอยู่เคียงข้างลูกๆ ในวันที่เธอจากไป ขณะที่เธอกำลังทนทุกข์ทรมานบนเตียงในบ้าน จูลี่คงจะเข้าใจแล้วว่า นี่เป็นฝีมือของสามี ที่กำลังวางยาพิษเธอ ความเศร้าและความสิ้นหวังที่เธอรู้สึกในตอนนั้น เป็นสิ่งที่ยากเกินกว่าที่คนทั่วไปจะจินตนาการได้ จากจดหมายฉบับนี้ ตำรวจจึงมั่นใจว่าการเสียชีวิตของจูลี่ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ พวกเขาจึงเริ่มการสืบสวนมาร์กอย่างละเอียดมากขึ้น หลังจากตรวจสอบคอมพิวเตอร์และอีเมลที่ทำงานของเขาแล้ว เจ้าหน้าที่พบว่าในช่วงเวลากว่าหนึ่งปีก่อนหน้านั้น มาร์คมีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานหญิงชื่อเคลลี่ สองคนนี้คอยติดต่อกันผ่านอีเมล ที่เต็มไปด้วยข้อความที่แสดงถึงความใกล้ชิดและน่าคลุมเครือ แต่ปัญหาคือ ไม่เพียงแต่มาร์คที่มีภรรยาอยู่แล้ว เคลลี่เองก็มีครอบครัวและสามีของเธออยู่แล้วเช่นกัน จากเนื้อหาในอีเมลล่าสุด สามารถเห็นได้ว่า มาร์คและเคลลี่ ต่างก็ตกอยู่ในความสับสน ว่าจะเลือกหย่าร้างเพื่อสานต่อความสัมพันธ์นี้ หรือหยุดทุกอย่าง แล้วกลับไปหาครอบครัวและคู่สมรสปัจจุบันของพวกเขา ทั้งสองคนได้ตกลงกันว่า จะตัดสินใจเรื่องนี้ในช่วงสิ้นเดือนธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และเพียงไม่กี่สัปดาห์ก่อนถึงเวลานั้น จูลี่ก็เสียชีวิตลง เรื่องนี้อาจเป็นไปได้หรือไม่ว่า มาร์คใช้การกระทำแสดงออกถึงผลของการตัดสินใจ เพื่อกดดันให้เคลลี่ตัดสินใจโดยเร็วเช่นกัน ด้วยข้อสงสัยเหล่านี้ ตำรวจจึงนำตัวมาร์คมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจในเดือนเมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นเวลาหลายเดือนหลังจากที่จูลี่เสียชีวิต ในช่วงแรกของการสอบปากคำ คำถามของตำรวจยังค่อนข้างอ่อนโยน ส่วนใหญ่ถามเกี่ยวกับสภาพจิตใจของจูลี่ ว่าเธอมีแนวโน้มที่จะทำร้ายตัวเองหรือไม่ และถามว่ามาร์คมีส่วนช่วยเหลือจูลี่ในการปลิดชีวิตตัวเองหรือไม่ เห็นได้ชัดว่ามาร์คได้เตรียมตัวตอบคำถามเหล่านี้ไว้ล่วงหน้าแล้ว เขาบอกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาภรรยาของเขามีอาการซึมเศร้าหนักขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ว่าจูลี่อาจมีความคิดทำร้ายตัวเองได้ แต่เขาก็ไม่เคยคิดเลยว่าผลลัพธ์จะรุนแรงถึงขนาดนี้ ถ้าเขารู้ล่วงหน้า เขาจะไม่ฟังคำพูดของภรรยา และจะเรียกรถพยาบาลทันที มาร์คคิดว่าคำถามของตำรวจจะมีเพียงแค่นั้น และดูเหมือนว่าจะสามารถตอบไปแบบขอไปทีได้ หลังจากที่เขาคลายความระแวดระวังลง ตำรวจก็ได้นำจดหมายที่จูลี่ทิ้งไว้ ซึ่งพวกเขาเตรียมไว้นานแล้ว มาแสดงให้มาร์คดู ทันทีที่เขาเห็นจดหมาย สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด แค่ดูก็รู้ว่า เขาไม่เคยรู้ว่ามีจดหมายฉบับนี้อยู่ และไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าภรรยาที่เชื่อฟังมาตลอด จะทิ้งหมัดเด็ดไว้หลังจากที่เธอเสียชีวิตไปแล้วทำให้เขาถึงกับนั่งอึ้งอยู่ตรงนั้น สุดท้ายเขาทำได้แค่พูดว่า จดหมายนี้ภรรยาของเขา แค่เขียนขึ้นตอนที่เธออยู่ในสภาพจิตใจที่กำลังสับสนเท่านั้น จากนั้นก็รีบออกจากสถานีตำรวจไปอย่างรวดเร็ว เนื่องจากในตอนนั้น นอกจากจดหมายฉบับนี้ ตำรวจไม่มีหลักฐานที่แน่นหนาอื่น พวกเขาจึงไม่สามารถจับกุมหรือยื่นฟ้องมาร์กได้ ตำรวจจึงต้องปล่อยให้เขากลับไป โดยวางแผนว่าจะดำเนินการต่อเมื่อรวบรวมหลักฐานได้เพียงพอแล้ว และในเวลานั้นไม่มีใครคาดคิดว่าการสืบสวนและการรวบรวมหลักฐานจะใช้เวลานานถึงเกือบสิบปี ในช่วงเวลานี้มาร์กก็ได้สมหวังในการแต่งงานใหม่กับเคลลี่ เพื่อนร่วมงานที่เป็นชู้รักของเขาคนนั้น และพวกเขายังมีลูกด้วยกันอีกคน จนกระทั่งในปี สองพันแปด มาร์กจึงถูกจับกุมอย่างเป็นทางการ และอัยการได้ยื่นฟ้องเขาในข้อหาฆาตกรรม ในศาล ฝ่ายอัยการได้นำเสนอหลักฐานทั้งหมดที่พวกเขารวบรวมมาได้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา รวมถึงคำให้การของพยานด้วย เพื่อนคนหนึ่งที่สนิทกับจูลี่มากให้การว่า ไม่นานก่อนที่เธอจะถูกฆาตกรรม จูลี่ได้ร้องไห้และบอกกับเธอว่า เธอพบว่าสามีของเธอมักจะไปดูข้อมูล เกี่ยวกับการใช้ยาพิษในการก่ออาชญากรรมบนอินเทอร์เน็ต ซึ่งทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวมาก ตำรวจได้ทำการตรวจสอบคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของมาร์คตามข้อมูลเหล่านี้ และพบว่าเขาเคยเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับสารพิษ และวิธีการวางยาพิษเพื่อทำร้ายคนอื่นเป็นจำนวนมากจริงๆ เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของมาร์คยังให้การกับตำรวจว่า เพียงห้าเดือนก่อนที่จูลี่จะเสียชีวิต ในระหว่างการเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัด มาร์คได้พูดคุยกับเขาในขณะที่กำลังเมาอย่างอารมณ์ดีเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่า ถ้าไม่พอใจภรรยา ก็สามารถใช้วิธีวางยาพิษได้ หลังจากนั้นตำรวจได้ตรวจสอบร่างกายของจูลี่อย่างละเอียดตามเบาะแสเหล่านี้ และในที่สุดก็พบว่ามีสารเอทิลีนไกลคอน หรือที่รู้จักกันในชื่อสารป้องกันการแข็งตัวของน้ำในรถยนต์ อยู่ในร่างกายของเธอ เพียงแต่ว่าระดับของสารเอทิลีนไกลคอนในร่างกายของจูลี่นั้นต่ำกว่าคดีทั่วไป ที่มีผู้เสียชีวิตจากการถูกวางยาพิษด้วยสารเอทิลีนไกลคอนมาก ดังนั้นในการชันสูตรครั้งแรกจึงตรวจไม่พบ โดยสารเอทิลีนไกลคอนในปริมาณดังกล่าว เมื่อเข้าสู่ร่างกาย จะทำให้เกิดความเจ็บปวดอย่างมาก และเกิดความเสียหายต่ออวัยวะภายใน แต่ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เสียชีวิตได้ในระยะเวลาอันสั้น ด้วยเหตุนี้ ฝ่ายอัยการจึงสันนิษฐานว่า มาร์คที่รอบคอบและมีจิตใจโหดเหี้ยม หลังจากที่ได้ค้นคว้าเกี่ยวกับสารพิษต่างๆอย่างละเอียดแล้ว ในคืนวันที่สองธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบแปด เขาได้นำสารป้องกันการแข็งตัวในปริมาณที่เขาคิดว่าเพียงพอจะทำให้ถึงแก่ชีวิต ผสมลงในน้ำผลไม้ และหลอกให้จูลี่ดื่มเข้าไป คืนนั้น จูลี่เกิดอาการเป็นพิษอย่างรุนแรงและล้มลงบนเตียง วันต่อมา หลังจากที่มาร์คพาลูกๆไปส่งที่โรงเรียนแล้ว เขาก็จงใจลางานเพื่ออยู่ที่บ้าน ป้องกันไม่ให้ภรรยาลุกขึ้นจากความเจ็บปวดเพื่อไปโทรขอความช่วยเหลือ แต่เนื่องจากอาจจะคำนวณปริมาณสารผิดพลาด จึงทำให้จูลี่ต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการพิษตลอดทั้งคืนและอีกหนึ่งวัน โดยที่ยังไม่เสียชีวิต เมื่อถึงเวลาไปรับลูกๆจากโรงเรียน มาร์คเห็นว่าเวลาจวนเจียนเต็มทีแล้ว เขาจึงรีบพลิกตัวจูลี่ที่หมดสติไปแล้ว ให้หน้าของเธอจมลงไปในหมอน จนกระทั่งเธอขาดอากาศหายใจ และเสียชีวิตลงในที่สุด นี่คือสาเหตุที่ทำให้ผลการชันสูตรเบื้องต้นของแพทย์นิติเวชระบุว่า จูลี่อาจเสียชีวิตด้วยสาเหตุตามธรรมชาติ นอกจากหลักฐานและคำให้การของพยานเหล่านี้แล้ว หลักฐานที่ทรงพลังที่สุดในมือของฝ่ายอัยการ ก็คือจดหมายของจูลี่ ที่ถูกเรียกว่าจดหมายฟ้องร้องจากหลุมศพ เนื้อความในจดหมายที่เผยให้เห็นถึงความกลัวและความสิ้นหวังของจูลี่ รวมถึงความรักที่เธอมีต่อลูกๆ จนไม่อาจตัดใจได้ ทำให้คณะลูกขุนรู้สึกสะเทือนใจ แน่นอนว่ามาร์คไม่ได้นิ่งเฉยต่อเรื่องนี้ ทนายความฝ่ายจำเลยของเขาให้เหตุผลว่า หลักฐานที่อัยการนำเสนอมา เป็นเพียงหลักฐานแวดล้อมเท่านั้น หากมองจากมุมอื่น คดีก็ยังสามารถอธิบายได้เช่นกัน ทนายความฝ่ายจำเลยอ้างว่า เมื่ออาการซึมเศร้าของจูลี่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอจึงได้ตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเอง แต่เนื่องจากปัญหาความขัดแย้ง และความแค้นที่สะสมมาตลอดหลายปีระหว่างเธอกับสามี เธอจึงตัดสินใจใช้วิธีที่โหดร้ายที่สุดในการแก้แค้นสามีของเธอ ดังนั้นเธอจึงใช้เวลาหลายเดือน ในการเข้าไปอ่านบทความเกี่ยวกับสารพิษในคอมพิวเตอร์ของสามี บ่นให้เพื่อนฟัง และตั้งใจทิ้งจดหมายฟ้องร้องฉบับนั้นไว้ รวมถึงการที่เธอวางยาพิษตัวเองในท้ายที่สุดด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพียงวิธีการที่เธอใช้เพื่อแก้แค้นสามีเท่านั้น หลังจากการโต้แย้งที่ดุเดือด ชะตากรรมของมาร์คก็อยู่ในกำมือของคณะลูกขุน และจดหมายของจูลี่ได้กลายเป็นหลักฐานสำคัญ เห็นได้ชัดว่าคณะลูกขุนเชื่อในความจริงใจของจูลี่ ที่เธอทิ้งจดหมายไว้ก่อนเสียชีวิต พวกเขาเชื่อว่าเธอจะไม่ทำร้ายตัวเอง เพียงเพราะต้องการแก้แค้นสามี โดยการละทิ้งลูกๆที่เธอรักที่สุด หลังจากการพิจารณานานสามวัน ศาลจึงตัดสินว่ามาร์คมีความผิดฐานฆาตกรรม และเขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บน แต่คดีนี้ยังไม่สิ้นสุดลง ไม่นานหลังจากถูกตัดสินโทษ ทนายความของมาร์คได้ยื่นอุทธรณ์ โดยให้เหตุผลว่าจดหมายที่จูลี่ทิ้งไว้นั้น ตามกฎหมายแล้ว ไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานในศาลเพื่อแสดงต่อคณะลูกขุนได้ เนื่องจากตามบทบัญญัติของการแก้ไขครั้งที่หก ของรัฐธรรมนูญสหรัฐ จำเลยมีสิทธิ์ในการเผชิญหน้ากับพยานฝ่ายโจทก์ในศาล และในกรณีที่จูลี่ได้เสียชีวิตไปแล้ว การอ่านจดหมายที่เธอทิ้งไว้ ทำให้มาร์คไม่มีโอกาสเผชิญหน้าหรือโต้แย้งใดๆอย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิของเขาตามรัฐธรรมนูญ ดังนั้นผลการพิจารณาคดีครั้งแรกจึงไม่ยุติธรรม ในปี สองพันสิบสาม หลังจากที่มาร์คถูกจำคุกมาเป็นเวลา ห้า ปี ผู้พิพากษาของรัฐบาลกลางคนหนึ่ง ยอมรับคำอุทธรณ์ของทนายฝ่ายจำเลย โดยตัดสินว่าการพิจารณาคดีครั้งแรกละเมิดสิทธิ์ของมาร์ค ควรยกเลิกคำตัดสิน และปล่อยตัวเขาภายใน เก้าสิบ วัน แน่นอนว่าเมื่อเผชิญกับผลลัพธ์นี้ ฝ่ายอัยการของรัฐวิสคอนซิน ไม่ยอมให้ความพยายามที่ผ่านมาเสียเปล่า จึงได้ยื่นอุทธรณ์ โดยในช่วง สิบ ปีต่อจากนั้น คดีนี้ได้กลายเป็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อ ระหว่างฝ่ายอัยการและฝ่ายจำเลย ในปี สองพันสิบห้า ศาลท้องถิ่นประกาศสนับสนุนคำอุทธรณ์ของฝ่ายอัยการ และยังคงยืนยันคำตัดสินความผิดของมาร์ค แต่ศาลอุทธรณ์สหรัฐเขตที่ เจ็ด กลับล้มล้างคำตัดสินของศาลท้องถิ่น และเรียกร้องให้มีการพิจารณาคดีใหม่ ในปี สองพันสิบเจ็ด ผู้พิพากษาคนหนึ่ง ตัดสินให้มาร์คมีความผิดเช่นเดิม แต่เพียง สาม ปีต่อมา คำตัดสินนี้ก็ถูกศาลอุทธรณ์ของรัฐวิสคอนซินพลิกกลับ สุดท้าย ในคดีที่กลายเป็นกรณีศึกษาทางกฎหมายอันแปลกประหลาดนี้ การพิจารณาคดีครั้งที่สองของมาร์คก็ได้เริ่มขึ้น ในเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม ในการพิจารณาคดีครั้งนี้ ศาลสั่งห้ามไม่ให้ฝ่ายอัยการนำจดหมายของจูลี่มาใช้เป็นหลักฐาน ทำให้ครอบครัวของจูลี่รู้สึกกังวลว่า มาร์คอาจหลุดพ้นจากการลงโทษ เพราะขาดหลักฐานสำคัญชิ้นนี้ โชคดีที่ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ฝ่ายอัยการก็สามารถหาหลักฐานที่แข็งแกร่ง และน่าเชื่อถือมากขึ้นได้ อันดับแรก ฝ่ายอัยการได้กู้คืนอีเมลที่มาร์คลบไปแล้ว และพบหลักฐานที่พิสูจน์ว่า เขาเป็นคนที่ส่งจดหมายก่อกวน และทำให้จูลี่ทรมานทางจิตใจมาตลอดหลายปี นอกจากนี้ ประวัติการเข้าชมเว็บไซต์ในคอมพิวเตอร์ ยังแสดงให้เห็นว่า ในช่วงเช้าของวันที่ สาม ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เวลาประมาณ เก้านาฬิกา มีคนใช้คอมพิวเตอร์ของมาร์ค เพื่อดูบทความสองบทความ เกี่ยวกับผลกระทบจากเอทิลีนไกลคอนเป็นพิษต่อร่างกายมนุษย์ และจากการตรวจสอบของแพทย์นิติเวชสามารถยืนยันได้ว่า ในช่วงเวลานั้น จูลี่กำลังนอนสลบอยู่บนเตียง เนื่องจากพิษรุนแรง ที่แม้แต่การพลิกตัวก็ยังทำได้ยาก นับประสาอะไรกับการไปเปิดคอมพิวเตอร์เพื่ออ่านข้อมูลเหล่านั้น ดังนั้นจึงชัดเจนว่า ในครอบครัวนั้น ใครคือคนที่ค้นคว้าข้อมูลนี้ และใครเป็นคนวางยาพิษจูลี่ หลักฐานใหม่ที่ฝ่ายอัยการค้นพบนี้ ทำลายข้อแก้ตัวของมาร์คอีกครั้งอย่างไม่ต้องสงสัย ในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม ศาลได้ตัดสินอีกครั้งว่า มาร์คมีความผิดในทุกข้อหา และผู้พิพากษายังได้ปฏิเสธคำขอของมาร์คที่จะกำหนดระยะเวลารับโทษขั้นต่ำ โดยตัดสินให้เขาจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่ให้สิทธิ์ขอทัณฑ์บน ในที่สุด คดีอาชญากรรมที่ยืดเยื้อมานานถึง ยี่สิบห้า ปี ก็ได้จบลงอย่างสมบูรณ์ แล้วรายการของเราวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนสำหรับการสนับสนุนและกำลังใจนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ